ลูกสาวน่ารักนะคะ ทั้งสองคันเลยนะคะ เพิ่งมานะคะ วันนี้วันดี โอ้ มื้อนี้ได้กินแกงปลาดุกแล้ว แกงปลาดุกค่ะ แกงปลาดุกนะคะ อยากกินมาหลายมื้อแล้ว อยากกินมาหลายวันแล้ว ได้กินแกงปลาดุกนะคะ รอข้าวค่ะนะคะ พี่พลอยหุงข้าวอยู่ พลอยหุงข้าวอยู่ หุงนิดเดียวนะคะ รอข้าวอยู่นะคะ ได้กินแกงปลาดุกแล้ววันนี้อากาศดีค่ะ ฝนไม่ตกนะคะ บรรยากาศดีมาก พี่พลอย ปลานี่ ปลานี่เดี๋ยว วันนี้อากาศดีค่ะ พี่พลอยซักผ้าห่มนะคะ ปั่นผ้าห่ม ปั่นผ้าปูที่นอนนะคะ แห้งเลยนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้ไม่มีฝนค่ะ เอฟ ซี วันนี้ไม่มีฝนอากาศดีมากเลยนะคะ ดีใจนะคะ เมื่อวานยังมีฝนอยู่เลย วันนี้ไม่มีฝน แต่อากาศร้อนมากเลยนะ ไม่มีฝนก็จริง แต่อากาศร้อนมากเลยนะ ร้อนมากเลย เมื่อกลางวันเนี้ยที่ว่าพาป๊าไปเอ่อ ให้น้ำเกลือ แล้วพี่พลอยก็ไปโลตัส โลขับรถไปโลตรงโลตัส โอ้ยร้อนมากเลยเมื่อคืน เอ็มเมื่อวานเมื่อเช้า แต่ไม่รู้ว่าจะตกกลางคืนหรือเปล่า แต่ว่ากลางวันไม่ตกค่ะ วันนี้บรรยากาศดีค่ะ วันนี้นะคะ แต่อากาศร้อนมากกลางวัน เดี๋ยวรอข้าวค่ะ พี่พลอยรอข้าวค่ะ พี่พลอยหิวข้าวนะคะ รอข้าว วันนี้ไม่ได้ทำคลิปนะคะ เพราะว่าว่าจะออกไปถ่ายคลิปก็ไม่ได้ไป เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ พี่พลอยจะไปถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ดูนะคะ ถ้าว่างๆพี่พลอยจะไปทะเลพรุ่งนี้นะคะ จะไปแบบไปถ่ายบรรยากาศนะคะ ทะเลมาให้ เอฟ ซี ดูนะคะ มาให้เพื่อนๆพี่ๆดูนะคะ ค่ะเดี๋ยวรอข้าวเปล่านะคะ เดี๋ยวทานข้าวด้วยกันจ้า